ຊາດລາວຕັ້ງແຕ່ເດີມມາ ຂຶ້ນຊື່ລືຊາຢູ່ໃນອາຊີ ຊາວລາວຜູກພັນໄມຕີ ຮ່ວມສາມັກຄີ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และก็สบายดีพี่น้องทั้งลาวนอกก็ในทุกทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ในช่องหนึ่งเรื่องต้องรู้ภาคภาษาไทยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องนะครับ คนลาวไม่รู้นะครับว่าประเทศของตัวเองนั้นเคยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ไม่รู้ว่าประเทศของตัวเองเคยมีพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่านะครับ ผู้นำลาวต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ชนะ แล้วก็เชื่อว่านะอเมริกามาทิ้งระเบิดเพื่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนลาวนะครับนะก็ในประวัติศาสตร์ก็เขียนแบบนี้นะฮะก็คือแอดเองก็เคยเรียนมานะครับ ที่มีพระมหากษัตริย์นะครับ แต่คนลาวไม่รู้เพราะอะไร